ถ้าหากว่าคุณอยากปลดล็อกชีวิตสิ่งแรกที่คุณควรทําก่อนที่คุณจะไปเรียนรู้อะไรต่างๆก็คือฟังให้ดีให้คุณสํารวจตัวเองว่าวันนี้คุณยังไม่ให้อภัยใครต้องสํารวจนะคะซึ่งจริงมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใกล้ใจมากเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับ NLP โคตรเกี่ยวเลยเมื่อก่อนนี้ต่อต้านมากแต่ทุกวันนี้โคตรเชื่อวันนี้คุณลองไปสํารวจว่าคุณโกรธใครคุณลองไปสํารวจว่าใครที่ทําให้คุณแค้นบางคน เจอสถานการณ์บางอย่างไม่เหมือนกันฝังลงไปจิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันก็คือเราให้อภัยได้แต่เราไม่ให้เราพูดแต่ปากว่าเราให้อภัยเราไม่โกรธแล้วเราไม่โกรธพ่อแม่เราไม่โกรธเพื่อนเราไม่โกรธคนที่ทำให้เราเจ็บเราไม่โกรธสามีเราไม่โกรธภรรยาเออหรือบางคนแยกย้ายแยกทางกันแล้ว กับโอ้ยครูจะไม่ให้อภัยได้ยังไงก่อนจะเลิกกันก็ตีกันอ,อะไรกันทุบตีกันนูน่นนี่หรือว่าก่อนที่จะโตมาพ่อแม่ก็ทุบตีพ่อแม่ก็เอาไปทิ้งอ,อะไรแบบนี้คุณดูนะฮะเราอะได้รับเหตุการณ์และสถานการณ์ไม่เหมือนกันลบฝังเข้าไปในจิตพอเรานำสถานการณ์ฝังเข้าไปในจิตการเคลียร์คลายสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะเราไม่ถูกฝึกไงอย่าปฏิเสธนะคะ ถ้าเราไม่ถูกฝึกเราจะไม่ฝึกจากเรื่องเล็กๆมันกลายเป็นหอกที่มันทิมเราครั้งเดียวอะ่ะเราจับมันทิมเราแล้วเราเล่าเราแล้วเราเล่าทิมตัวเองเหมือนคนที่บูลลี่เราหรือด่าเราอะ่ะครูอ่ะเคยโดนเรียกว่ายายแก่ยายแก่บ่อยมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดเราอะ่ะเอาเรื่องเล็กๆอะ่ะคือแบบยายแก่ ทำไมเราอ่ะไม่เอาสิ่งที่เหมือนพระจาจาร์วอท่านบอกอะทําไมเราไม่เอาสิ่งที่คนบูลลี่เราหรือว่าเราหรือทําให้เราเจ็บอะคะ่ะมาพัฒนาให้เราแบบสําเร็จกับสิ่งเนี้ยคะ่ะเหมือนแบบเป็นบันไดทําให้เราไปสู่ความสําเร็จละ่ะทําไมเราต้องเอามันมาทิมมาแทงกับคําว่ายายแก่ยายแก่ยายแก่แล้วก็แก e ่เอาแก่เอาแก่เอาแก่เอาเพราะว่าเราอะคะ่ะเอาคําว่ายายแก่มาซ้ําเติมให้ตัวเอง ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกปลดปล่อยไม่ฝึกให้อภัยไม่ฝึกที่จะเรียนรู้การแกะมันเหมือนเหมือนกะหล่ําเหมือนกะทุกคนรู้จักหัวกระหล่ําใช่ไหมกะหล่ําอะค่ะคุณสังเกตนะภายนอกของกระหล่ำอะมันจะชอบแบบเสียงง่ายช้า แล้วกว่าเราจะได้กินกระหล่ำดีเราต้องแกะกระหล่ำออกทีละหูไปทีละใบทีละใบทีละใบแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกแกะมันออกทีละใบมันเป็นไงคะมันก็เน่าเข้าไปทีละใบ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 สุดท้ายมันไปเน่าในใจกลางค่ะมันก็ไปเน่าในใจกลางกระหล่ำค่ะกินไม่ได้ทั้งหัวค่ะ นั่นหมายความว่าชีวิตของเราก็ไรค่าค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงแกะมันออกให้เราเห็นคุณค่าของกระหล่ำหัวนั้นน่ะที่แกะมันทีละใบมันจะค่อยๆเห็นแกนในไปเรื่อยๆค่อยๆดีไปเรื่อยๆคุณต้องฝึกให้อภัยเข้าใจนะคะฝึกให้อภัยให้อภัยตัวเองให้อภัยคนรอบตัวต่อให้มันเจ็บปางตายคิดแค่นี้พอ ต่อให้คุณไม่ให้อภัยเขาก็ตายคุณก็ตายนะคะไม่มีใครเก็บคุณไว้โลกใบนี้ไม่เก็บใครไว้เลยไม่เก็บคนที่เราเกลียดไว้ไม่เก็บคนที่เรารักไว้ไม่เก็บแม้กระทั่งตัวเราเอาไว้โลกนี้ให้เรามายืนอยู่บนพื้นที่ไม่นานเหมือนเรามาเช่าพื้นที่อยู่อะค่ะวันนี้โลกนี้เมตตาเรามากเลยให้เรามาเดินมาวิ่งมานั่งมายืนบนโลกนี้ แต่โลกนี้ไม่ได้ให้คุณอยู่ถาวรเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนจงรู้เอาไว้ค่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะโกรธใครเกลียดใครไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับใครสุดท้ายโลกก็ถีบคุณออกสุดท้ายโลกไม่เก็บคุณไว้อ้างอะไรไว้ก็เอาไปไม่ได้บ้านราคาเป็นร้อยล้านก็เอาไปไม่ได้รถราคาเป็นสิบ0ล้านเอาไปไม่ได้สิ่งเสื้อผ้าซื้อไว้ประมาณ สามสี0ห้ตัวใส่ไม่หมดก็เอาไปไม่ได้ทิ้งไว้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรอย่าไปอะไรอวรนอย่าไปเสียดายอย่าไปรักอย่าไปหลงมันมากเอาแต่พองามแล้วรู้สึกแค่ว่าโอเคมาเช่าเขาอยู่เดี๋ยวก็ไปแล้วแล้วคุณจะสบายใจไม่เปรียบเทียบอะไรกับใครนะคะ